ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ผู้ชายไม่มีวันเลิกลาแน่นอนนะคะ มีแต่จะรักและก็คลั่งรักมากขึ้นนั่นเอง มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ผู้หญิงที่รักและก็ให้เกียรติตัวเองค่ะ ก่อนที่เราจะรักคนอื่นเป็นเนาะ เราต้องรู้จักรักและก็ให้เกียรติตัวเราค่ะ เมื่อเรารู้คุณค่าที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คนคนนั้นเขาก็จะเคารพและอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไปตลอดไปนั่นเอง โอเคเนาะ ข้อที่สองค่ะ ผู้หญิงที่เข้าใจและก็สนับสนุนเขา พูดง่ายๆว่าเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างเขาเสมอค่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนั่นเองเนาะ ดังนั้นผู้หญิงสองแบบนี้นะคะ เหมือนที่โค้ชชะเอมกล่าวเนาะ เราสร้างพลังงาน energy ดึงดูดให้กับตัวเอง คือคนเข้าใจไหมว่าผู้หญิงที่ทำลักษณะเนี้ย ตัวเขาเองอะเป็นสนามดึงดูดความโชคดีละ ดังนั้นเมื่อคลื่นของความโชคดีถูกส่งออกไปอะ จึงไม่แปลกที่จะดึงดูดผู้ชายที่เป็นความโชคดีเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ดึงดูดผู้ชายที่เป็น toxic เข้ามาในชีวิต เมื่อคนที่เข้ามาแบบพลังงานที่เธอเป็นค่ะ เขาก็จะไม่มีวันเลิกลากับเธอแน่นอน ทีนี้ใครอยากจะเสริม energy เข้าไปอีกนะคะ เป็นการดึงดูดความโชคดีเข้ามาเป็น double เป็นร้อยเท่านะ สิ่งที่โค้ชชะเอมถือเป็นหยกค่ะ ที่ผ่านการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูง หยกนี้คุณจะเห็นว่า อุ๊ย ทำไมเป็นหยกสีส้ม เพราะว่าหยกสีส้มคือเป็น energy ของความรัก อืม ความอุดมสมบูรณ์ ความมีเสน่ห์ ความ feminine นะคะ ความขี้เล่น ความเป็นเด็กอยู่ในนั้น มันก็เลยทำให้คนที่มีหยกอันเนี้ย มีความสดใส มีความน่ารัก มีไอเดียนะ ที่มันสดใสเหมือนพลังงานเด็กเข้ามาค่ะ จึงทำให้สมหวังในเรื่องของความรักนั่นเอง ใครสนใจบูชาหยกนะคะ ติดต่อได้ที่ แอท ชะเอม ค่ะ